ร้านพระเครื่องคุณเบญ รับเช่าพระ รับจำนำพระ ทั้งพระเครื่อง พระบูชา เครื่องรางของขลัง ฝากกดติดตามด้วยนะคะ และสามารถดูพระเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ Thaprachan ดอทคอม ร้านพระเครื่องคุณเบญ ที่ Facebook และ YouTube ช่องพระเครื่องคุณเบญ และสามารถแอดไลน์มาพูดคุยสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ล็อกเก็ตรุ่นแรกหลวงปู่หงษ์ พรหมปัญโย สุสานทุ่งมน จังหวัดสุรินทร์ ล็อกเก็ตรุ่นแรกนี้ออกที่วัดเพชรบุรี ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ล็อกเก็ตนี้เป็นรุ่นแรกของหลวงปู่หงษ์ มีน้อยหายากค่ะ เจ้าของเดิมนำล็อกเก็ตไปเลี่ยมติดกับพระราหูกะลาแกะเก่า พระราหูเป็นของพระเกจิทางภาคอีสาน เก็บเก่ามานาน จำไม่ได้ว่าเป็นของพระเกจิท่านใดค่ะ โดยได้นำพระราหูกะลาแกะติดกับด้านหลังล็อกเก็ต โดยใช้เทียนชัยมายึดติดกับพระราหูกะลาแกะไว้ค่ะ แล้วเลี่ยมพลาสติกกันน้ำไว้คล้องใช้เอง เลี่ยมพลาสติกเก่ามาหลายสิบปีแล้วนะคะ ตั้งแต่สมัยหลวงปู่หงษ์ยังไม่ดังขนาดนี้ แต่เจ้าของเดิมเขาศรัทธาหลวงปู่หงษ์มานานมากแล้ว ดูจากกรอบพลาสติกที่เลี่ยมน้ำยาอัดพลาสติกขึ้นฟองอากาศ น้ำยาเก่าเริ่มหมดอายุแล้วค่ะ เป็นการเลี่ยมเก่าอายุหลายสิบปี ล็อกเก็ตหลวงปู่หงษ์องค์นี้รุ่นแรกสวยเดิมๆ พร้อมกะลาหูงาแกะเก่าแท้ดูง่าย หายาก พร้อมเลี่ยมพลาสติกกันน้ำอย่างดี พร้อมใช้นะคะ รูปถ่ายขาวดำหลวงพ่ออีวัดสัตหีบจังหวัดชลบุรี รูปเก่าแท้ทันท่าน หายากมากค่ะ ขนาดห้อยคอ ขนาดประมาณหนึ่งนิ้ว พร้อมเลี่ยมพลาสติกกันน้ำอย่างดี เลี่ยมพลาสติกไว้ช่วยรักษารูปให้ยังสวยเดิมๆค่ะ รูปหลวงพ่ออีเป็นรูปที่ได้รับความนิยมมากนะคะ ท่านเป็นพระเกจิที่ดังมากและเก่งมากในช่วงสงครามอินโดจีน ที่มีชื่อเรียกติดปากว่าจ่าจงคงอี ท่านเป็นพระเกจิที่มีอาคมเข้มขลังมาก และรูปถ่ายนี้เป็นรูปเก่าที่ทันท่าน รูปสวยเดิมๆ หายากมากค่ะ ท่านมรณภาพปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เป็นรูปเก่าแท้สวยสมบูรณ์มากๆ พร้อมเลี่ยมพลาสติกกันน้ำอย่างดี พร้อมใช้ค่ะ วัตถุมงคลของหลวงพ่ออี พุทธคุณเด่นทางด้านความเหนียว แคล้วคลาดปลอดภัย คงกระพันชาตรี เป็นที่สุดของวัตถุมงคล โดยในช่วงปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ที่อยู่ในช่วงสงครามอินโดจีน มีผู้ที่นำวัตถุมงคลของท่านไปใช้ในการสงคราม ล้วนแล้วแต่รอดกลับมาปลอดภัยทั้งสิ้น บูชารูปของท่านติดตัวเหมือนกับมีท่านคอยคุ้มครองให้อยู่รอดปลอดภัยตลอดเวลาเนี่ยนะคะ น่าบูชามากๆค่ะ รูปเหมือนปั๊มอุดกลิ่งรุ่นแรกหลวงปู่พระมหาสีทน วัดสมศรีหรือวัดบ้านคือ จังหวัดขอนแก่น องค์นี้เป็นรุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เนื้อทองเหลือง อุดกลิ่ง ก้นกลึง พระกลิ่งรูปเหมือนหลวงปู่พระมหาสีทนองค์นี้สวยมาก สวยเดิมๆ เสียงกลิ่งดังฟังชัด ก้นมีรอยกลึงเก่าช่วยให้แท้ดูง่ายๆค่ะ พระหายากมากๆ สุดยอดด้านแคล้วคลาดคงกระพันมหาอุดแห่งภาคอีสานเลยนะคะ พระสวยดูง่ายๆ น่าบูชามากๆค่ะ หลวงปู่พระมหาสีทนท่านศึกษาวิชากับหลวงปู่เสา หลวงปู่มั่น หลวงปู่สิงห์ หลวงปู่บุญ พระธรรมเจดีย์จูมพันธุโล พระอาจารย์เพชร พระอาจารย์ขัน พระอาจารย์บุญมา หลวงปู่สุวรรณ และเกจิเก่งๆอีกหลายท่าน หลวงปู่พระมหาสีทนท่านมีความรู้ความชำนาญ ทั้งทางปริยัติและปฏิบัติ ได้รับตำแหน่งเป็นพระธรรมทูต ได้ออกเผยแพร่พระธรรมและสร้างวัดวาอารามมากมาย ท่านมีลูกศิษย์เก่งๆดังๆหลายท่าน เช่น หลวงพ่อผาง หลวงปู่ชม หลวงปู่มหาโส เป็นต้น วัตถุมงคลของท่านสุดยอดทางด้านแคล้วคลาดคงกระพัน มหาอุดแห่งภาคอีสาน ผู้บูชามีประสบการณ์มากมายค่ะ พระกลิ่งรูปเหมือนหลวงปู่พระมหาสีทนองค์นี้สวยมาก เสียงกลิ่งดังฟังชัด พร้อมเลี่ยมพลาสติกกันน้ำอย่างดี พร้อมใช้นะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่เนื้อเงิน กองทัพภาคที่สามจัดสร้าง รุ่นคูณบารมีเก้ายอด พระเจดีย์เก้ายอด วัดชัยสถาน อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด หลวงพ่อคูณท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่เลืองพิทยาคมเป็นอย่างยิ่ง เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของผู้คน และลูกศิษย์ทั้งในและต่างประเทศเป็นอย่างมาก เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างพิธีดี พิธีใหญ่ และเป็นที่นิยมมากค่ะ เหรียญหลวงพ่อคูณเนื้อเงิน สภาพสวยมากๆ พุทธคุณสูงทุกด้าน พร้อมเลี่ยมพลาสติกกันน้ำอย่างดี พร้อมใช้นะคะ พระสมเด็จพิมพ์คะแนนเนื้อขาวแก่ผงสมเด็จบางขุนพรหม วัดประสาทบุญญาวาส กรุงเทพมหานคร ปี สองพันห้าร้อยหก พระพิธีใหญ่ องค์นี้เป็นพิมพ์คะแนนเนื้อขาวนิยม หายากมากค่ะ พระสวยคมลึกมากๆ พระมีขนาดกำลังดี ไม่เล็กไม่ใหญ่ กำลังน่าคล้องบูชาเลยนะคะ จึงเป็นที่นิยมมากค่ะ พระสมเด็จพิมพ์คะแนนองค์นี้สวยสมบูรณ์ ดูง่ายๆ พุทธคุณสูงทุกด้าน พร้อมเลี่ยมพลาสติกกันน้ำอย่างดี พร้อมใช้ค่ะ รูปหล่อปั๊มสอพัฒนกิจ หกสิบ พระครูละมูลวัดเสด็จ จังหวัดปทุมธานี ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ พระครูละมูลท่านเป็นศิษย์เอกศิษย์ใกล้ชิดของหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ วัตถุมงคลของท่านมีประสบการณ์มาแล้วมากมายไม่แพ้อาจารย์ของท่านเลยค่ะ ส่วนใหญ่จะหายาก เพราะพระมีประสบการณ์มากมายทั้งด้านเมตตามหานิยม โชคลาภโภคทรัพย์ เจริญรุ่งเรือง แคล้วคลาดปลอดภัยดีมาก หลวงพ่อละมูลท่านเป็นพระเกจิดังแห่งเมืองปทุมธานี ท่านเป็นหนึ่งในพระเกจิอาจารย์ที่นั่งปลกในพิธีจักรพรรดิมหาพุทธาภิเษก ณ พระวิหารหลวงพ่อพระพุทธชินราช วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดพิษณุโลก ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ท่านเป็นยอดพระเกจิที่เก่งมากๆ พลังจิตของท่านดีมาก จนชาวบ้านยกย่องท่านว่าเป็นเทพเจ้าแห่งสวนพริกไทย ท่านเองก็ชอบสร้างพระสมเด็จเช่นกันเหมือนอาจารย์ของท่าน คือหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ โดยหลวงปู่เทียนท่านได้ถ่ายทอดวิชาผง สิบสอง นักกษัตริย์นี้ให้แก่หลวงพ่อละมูล โดยหลวงพ่อละมูลท่านจะทำพิมพ์ให้ต่างจากหลวงปู่เทียน และท่านก็ลบผงพุทธคุณเองด้วยเช่นกัน พระของท่านน่าแขวนน่าบูชามากๆค่ะ ทางพื้นที่นิยมกันมาก วัตถุมงคลของท่านนั้นสามารถใช้ป้องกันพยันตรายจากสัตว์มีพิษต่างๆ เช่นงู ตะขาบ แมงป่อง สัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายที่มีมากมายในสวนสมัยก่อนได้อย่างน่าอัศจรรย์ อีกทั้งยังมีพุทธคุณครบเครื่องไม่เป็นรองอาจารย์ของท่าน ทั้งคงกระพันมหาอุด มหานิยม เมตตา โชคลาภดีมาก รูปหล่อองค์นี้สวยสมบูรณ์ น่าบูชามากๆนะคะ พระพุทธชินราชก้ามปูพิมพ์สมาธิรุ่นฉลองอายุ แปดสิบสี่ ปี หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม จังหวัดนครปฐม ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด พระพุทธชินราชก้ามปู เนื้อผงผสมใบลาน ยันด้านหลังคมชัดมาก พระรุ่นนี้สร้างขึ้นในวาระที่หลวงพ่อเงินมีอายุครบ แปดสิบสี่ ปี ในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โดยมีพุทธศิลป์คล้ายกับพระพุทธชินราชพิมพ์ก้ามปูรุ่นแรก แต่จะมีเอกลักษณ์ที่สำคัญคือมีเลข แปดสิบสี่ อยู่ด้านหลังองค์พระ นับเป็นพระดีพิธีใหญ่ สามารถแขวนแทนพระรุ่นเก่าๆของท่านที่มีราคาสูงได้เลยนะคะ พระองค์นี้สวยสมบูรณ์ สวยเดิมๆ ดูง่ายๆ พุทธคุณสูงทุกด้าน ประสบการณ์เป็นที่เลื่องลือ โดยเฉพาะด้านคงกระพันกับมหาอุดจะเด่นเป็นพิเศษ และเป็นเมตตามหานิยม มีโชคลาภ เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองดีมากค่ะ รูปถ่ายอัดกระจกกันภัยหลวงพ่อจงสองหน้ากระจกเดิมๆจากวัด หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า รูปถ่ายอัดกระจกกันภัยหรือยันกันไฟ ด้วยมีประสบการณ์ยันนี้ช่วยกันไฟไหม้มาแล้ว และช่วยให้ผู้ที่บูชาแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายต่างๆ หลวงพ่อจงท่านเป็นสุดยอดพระเถระอาจารย์ผู้ที่มีชื่อเสียงในยุคสงครามโลกอินโดจีน ผู้สร้างตำนานทหารผีที่โด่งดัง ท่านยังเป็นพระเกจิรูปสำคัญที่พิธีพุทธาภิเษกครั้งใหญ่จะต้องมีลายนามท่านเสมอ และเป็นพระเกจิที่ได้ขึ้นเครื่องบินโปรยทรายบ่อยที่สุดท่านหนึ่ง ถือว่าท่านไม่ธรรมดาเลยทีเดียว วัตถุมงคลของท่านมีประสบการณ์มากมายทุกรุ่น รูปถ่ายอัดกระจกกันภัยหลวงพ่อจงสองหน้า รูปนี้สวยสมบูรณ์ สวยเดิมๆ ปัจจุบันเริ่มหายากแล้วนะคะ สวยคมชัดแบบนี้นานๆจะได้พบเจอสักองค์ น่าคล้องใช้ น่าบูชามากๆค่ะ เหรียญรุ่นเสือยืน เนื้อทองแดงรมดำเต็มๆ เดิมๆ หลวงพ่อสมชาย วัดเขาสุกิม จังหวัดจันทบุรี ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ หลวงพ่อสมชายท่านเป็นพระเถระสายวิปัสสนากรรมฐาน เป็นศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต บุรพาจารย์สายพระป่า เหรียญและวัตถุมงคลของท่านมีหลายรุ่นและมีชื่อเสียงโด่งดังทุกรุ่น แต่ที่ได้รับความนิยมมากคือเหรียญรุ่นเสือยืน จัดสร้างโดยวัดเขาสุกิม เนื่องจากในช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ แถบชายแดนจันทบุรีและตราด ซึ่งมีอาณาเขตติดต่อกับประเทศกัมพูชา มีภัยสงคราม มีความไม่สงบเกิดขึ้นเป็นระยะ เหล่าทหารข้าราชการ รวมทั้งประชาชนทั่วไป ต่างต้องการสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นมิ่งขวัญแก่ตนเอง หลวงพ่อสมชายจึงได้สร้างเหรียญรุ่นนี้ขึ้นแจกแก่ทหาร ตำรวจ ข้าราชการและประชาชน เพื่อไว้ติดตัวป้องกันภัย ปัจจุบันวัตถุมงคลรุ่นนี้เป็นที่นิยมและหายากแล้วนะคะ เหรียญรุ่นเสือยืน เหรียญนี้รมดำเต็มๆ สวยมาก เป็นเหรียญรุ่นที่ลูกศิษย์นิยมกันมากค่ะ เพราะเป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อท่านที่มีรูปเสืออยู่ด้านหลังเหรียญ โดยเฉพาะเสือยืน จะได้รับความนิยมมากกว่าเสือหมอบ มีพุทธคุณครอบคลุมทุกด้าน ทั้งคงกระพันชาตรี แคล้วคลาดปลอดภัย เป็นมหาอำนาจวาสนาบารมี เมตตามหานิยม คนในพื้นที่ต่างหวงแหน และนิยมกันอย่างมาก ปัจจุบันเริ่มหายากแล้วนะคะ ร้านพระเครื่องคุณเบญ รับเช่าพระ รับจำนำพระเครื่อง ทั้งพระเครื่อง พระบูชา เครื่องรางของขลัง ฝากกดติดตามด้วยนะคะ และสามารถดูพระเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ Thaprachan ดอทคอม ร้านพระเครื่องคุณเบญ ที่ Facebook และ YouTube ช่องพระเครื่องคุณเบญ และสามารถแอดไลน์มาพูดคุยสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ